คลิป tutorial ในครั้งนี้ค่ะ จะเป็นการเปิดใบงานแจ้งซ่อมค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ เพราะว่าสมมติว่าเวลาเราไปหน้างานแล้วเกิดเจอเครื่องจักรหรือว่าอุปกรณ์ที่เสียทำยังไงตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ เข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ คลิกแถบด้านบนซ้ายมือเหมือนเดิมเลย แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ เจอหมวดหมู่ระบบงานซ่อมค่ะ หลังจากนั้นคลิกเข้าไปได้เลยตรงคำว่า แจ้งซ่อมนะคะ ก็จะเจอเป็นเมนูแบบนี้นะคะ อาการเสียเราก็บอกไปว่าเครื่องจักรที่เราเจอเนี่ยมันเสียเพราะอะไร อย่างปอนก็จะบอกว่าเสียงดัง เครื่องจักรเสียงดังอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างได้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกเครื่องจักรที่เสียนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีตัว QR code อยู่ตรงเครื่องจักรอยู่แล้ว สแกนได้เลย หรือเราจะเลือกเป็นการค้นหาก็ได้ ซึ่งค้นหาโดยอะไรได้บ้าง QR code barcode หรือตามอื่นๆ ประมาณนี้เลยนะคะ แต่ปอนนะคะจะเลือกค้นหาตามสถานที่ตั้งค่ะ โอเค มันก็จะขึ้นมาให้แบบนี้ ปอนก็จะเลือกค้นหาตรงที่ตึกผลิต1สมมุติว่าเครื่องจักรเราอยู่ที่ตึกผลิต1นะคะ ก็กดค้นหาได้เลย นี่เราก็จะเจอเครื่องจักรต่างๆนะคะ ก็เลือกเครื่องที่เสียไป โอเค ปอนเลือกเครื่องที่เสียเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นการเพิ่มรูปภาพ ดังนี้ค่ะ ในโหมดการเพิ่มรูปภาพเนี่ย พี่ๆสามารถเพิ่มได้สูงสุด 10 รูปภาพเลย ปอนก็ยกตัวอย่างขอเพิ่มไปประมาณ 1 รูปภาพแล้วกันเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ต่อมาค่ะ ก็เลือกสถานที่เปิดใบแจ้งซ่อม ก็เลือกได้เลย ปอนก็เลือกตึกผลิต1นะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ระบุความด่วนว่ามันด่วนมาก ด่วนน้อยประมาณนี้ โอเค ด่วนมากไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ประเภทการซ่อมจะแจ้งช่างหรือว่าซ่อมเองเราก็เลือกได้นะคะ จริงๆมาถึงเมนูนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถกดยืนยันได้เลยนะคะ แต่ว่าพี่ๆจะระบุอื่นๆ ตามนี้ก็ได้ IT เกี่ยวกับความปลอดภัยไหมนะคะ ระยะทางใหม่ระบุเป็น lot number ก็ได้ระยะเวลาระบุการใช้งาน แบบนี้สามารถระบุตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็กดยืนยันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เราก็เปิดใบงานแจ้งซ่อมได้แล้วค่ะ ง่ายๆ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ คลิปหน้าจะมาเจอกับปอน เราจะมาสอน tutorial อะไรอีก รอติดตามกันนะคะ